สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องต้นไม้ที่เห็นอยู่ด้านหลังมีชื่อว่าต้นยางนาอายุ 70 ปีนะครับแต่ก่อนที่เฮาจะมาเบิงต้นไม้ต้นนี้เฮาไปเบิงต้นยางนาอายุ 1 ปี 2 ปี 5 ปี 10 ปี แล้วก็ 20 ปีกันก่อนเนาะครับ ไปเลย ผมปลูกต้นยางนาไว้กลางร่องยางเลยนะครับ อันนี้เป็นต้นยางนาอายุ 1 ปีนะครับ นี่สูงประมาณ 150 เซนนะครับ นี่ประมาณนี้แหละ ส่วนความใหญ่ของโคนต้นกับประมาณ นิ้วโป้งนะครับใหญ่ประมาณนิ้วโป้งมือนะครับ กะสวยสมบูรณ์ดีนะครับต่อไปเข้าไปเบิงต้นยางนาอายุ 2 ปีกันเลยครับไป นี่ สูงท่วมหัวแล้วนะครับ สูงประมาณ2 เมตรมั้งกะโดยสายตาโดยประมาณนะครับ แล้วก็ส่วนความใหญ่ของลำต้นกับประมาณ น้อยก็แขนอยู่นิดนึงนะครับ นี่ก็สวยงามดีนะครับ 2 ปีนะ ต่อไปเข้าไปเบิงยางนา5 ปีกันเลยไป นี่ ก็ใหญ่ประมาณแขนผมนะครับ ส่วนสูงกับประมาณ 5 เมตรกะโดยสายตาโดยประมาณนะครับ นะ5 ปีอยู่สวนผมปลูกกลางร่องยางพาราเป็นหินลูกรังนะครับ มีหินเป็นองค์ประกอบสัดส่วนหลาย แล้วก็ยามแล้งนี่ก็แห้งแล้งสุดๆบ่แทบจะบ่มีน้ำเลยนะครับก็เลยใหญ่ได้ซ้ำนี่ละนะ แต่ถ้าอยู่สวนของคนอื่นน่าจะใหญ่ได้หลายกว่านี้นะครับต่อไปเข้าไปเบิ่งต้นยางนา10 ปีกันเลยครับไป ครับต่อไปมาหอดต้นเลข2หลักกันแล้วนะครับ ก็คืออายุ 10 ปีนะครับเทียบกับโตผมกันเลย นี่ ก็ประมาณซ้ำโตผมแล้วกันนะครับ ผมสูงกับประมาณ 15 เมตรกะโดยสายตาโดยประมาณนะครับ นี่อายุ 10 ปีนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ย 10 ปียังคือต้นใหญ่แท้อันนี้ผมเทียบแบบว่าอยู่ในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดเห็นบ่ครับริมห้วยหนองคลองบึงเป็นดินทรายมีธาตุสารอาหารแล้วก็มีน้ำครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ นะ10 ปีนะครับผมต่อไปไปเบื้องต้นอายุ 20 ปีกันเลยครับ นี่ ประมาณ 1 คนโอบนะครับ สูงประมาณ 20 เมตรนิดๆนะครับกะด้วยสายตานะครับผมนี่สวยงามนะครับ 20 ปีนะ 20 ปี ต่อไปไปดูต้นอายุ 30 ปีกันเลยครับไป นี่ ต้นยางนาอายุ 30 ปีนะครับผม สูงประมาณ 25 เมตรนะครับกะโดยประมาณด้วยสายตานะครับ เส้นรอบวงกับประมาณ 1 คนโอบครึ่งนะครับ 1.5 คนโอบนะ กลมอุดรูดเหมือนลำเทียนเลยนะครับผมโอ้สวยสมบูรณ์มากนะครับ ต่อไปเข้าไปเบิ่งต้นยางนาอายุ50 ปีกันเลยครับไปอายุ50 ปีนะครับเจ้าของสวนเขาบอกนะเป็นการกะโดยประมาณนะครับถ้าเอาแบบเป๊ะๆปีต่อปีนี้เลยบ่ได้นะครับผม นี่นะครับ50 ปีนะเทียบกับโตผมนะครับ นี่ ประมาณ2คนโอบนะครับ2คนโอบส่วนสูงกับประมาณ30 เมตรนะครับกาโดยสายตานะครับกลมแบบกลมอุดรูดเลยนะครับผมโอ้แบบสวยงามมากสมบูรณ์มากๆนะครับ ต่อไปต้นสุดท้ายอายุ70 ปีนะครับเดี๋ยวผมจะไปยืนอยู่ทั้งข้างเพื่อให้เบิ่งสัดส่วนเมื่อเทียบกับตัวผมแล้วนะ น้ำไผ่เกาะครับ ต้นยางนาต้นนี้สูงประมาณ40 เมตรนะครับ40ถึง50 เมตรนะกาโดยสายตาโดยประมาณนะครับแล้วก็ ปริมาตรรอบวงเนี่ยก็ประมาณ3ถึง4คนโอบนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นนะครับตั้งแต่ต้นอายุ1ปีจนฮอด70 ปีเนี่ยเฮาก็สิเห็นวิวัฒนาการว่าซั่วสิได้ต้นไม้ใหญ่ขนาดเนี่ยมันใช้เวลาขนาดชั่วชีวิตคนคนหนึ่งเลยนะครับ คนเฮาตายไปแล้วปุ๊บก็เบิดประโยชน์นะแต่ว่าต้นไม้เนี่ยอายุ70 ปีมันก็ยังใหญ่ขึ้นไปได้ถ้าคนบ่ตัดโคนมันก็ยังอยู่ได้เป็นร้อยปีเป็นพันปีเลยนะครับอยากให้ทุกคนเห็นความยิ่งใหญ่ของธรรมชาตินะมนุษย์เนี่ยตัวเล็กกระจิตลิดนิดเดียวเองอยู่ในจักรวาลในโลกใบนี้แต่ว่าธรรมชาติเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะเฮาใช้เวลาตัดสมมุติต้นนี้ก็ใช้เวลาตัดประมาณมื้อนึง ใช้เวลาตัดมือนึงตัดโคนท่อนอีหยังทุกอย่างเลยมือนึงแต่ว่าสัวสิได้ใหญ่ขนาดนี้ใช้เวลากว่าตั้ง70 ปีนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ยากแต่การทำลายเนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายนะครับการทำความดีเปรียบเสมือนการเข็นครกขึ้นภูเขาแต่การทำความชั่วเปรียบเสมือนการเข็นครกลงภูเขานะครับถ้าเกิดว่ามีคนคนหนึ่งตัดไม้ยางขนาดเนี่ย ต้นหนึ่งถึงจะมีคนปลูกทดแทนกว่า70ต้น กะยังบ่สู้ต้นไม้ต้นเดียวซึ่งยืนต้นอยู่นะครับอยากให้ทุกคนมีความฮักและก็หวงแหนธรรมชาติหลายขึ้นเหมือนกับที่ผมฮักในธรรมชาตินะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม